I only call you when it's half past five. The only time that I be by your side. I only love it when you.
ดีครับวันนี้เรามาอยู่ปืนใหม่ อ่ะ MSBS คล้ายๆอาร์คเลย ความสามารถปืนก็ความแรงลดลงเนาะแล้วก็อะไรกว่า แรงถีบปืนเท่า เอ้ย ลั่นเท่ากัน เก้าสิบสอง แม่นยำ แม่นยำ แม่นยำกว่านะ ส่วนความหนักปืนหนักกว่า สองหน่วยนะครับ แรงถีบแนวตั้ง นี่แนวตั้งหรือแนวนอนไวเฮดเนี่ย ช่างแม่งเหอะสามสามกับสี่สามนะแนวตั้งหรือแนวนอนไม่รู้อันไหนอะไปลุยดีกว่า ปืนนี่แพงนะ สมัยก่อนนี่อาร์คอาร์คแพงสุดเนี่ยใช่แสนสองแล้วก็สไนแสนห้าใช่ป่าวะแต่ว่าถ้าจำไม่ผิดเดี๋ยวไปดู
ต้องอัดคลิปเหรอ
เอออาทิตย์อยู่ นี่อะสไนสไนไม่ใช่แสนห้าละดูทรงละหนึ่งแสนอาร์คแสนสองอืมอันนั้นแพงสุดละอาร์คแม่งลดเหลือหนึ่งแสนแล้วเนี่ยอ๋ออาร์คลดเหลือหนึ่งมันแสนสองลดไปห้าพันนี่ก็แพงอยู่นะผมแสนห้าพันไปลุยดีกว่าแต่ก็ปืนก็โหดอยู่นะอ่าลองเล่นมาก็นิ่งอยู่ ลุยดิครับ โอ้โหฝั่งกูจะแพ้ด้วย
พี่มอส มาสมัครเสร็จแล้ว
สวัสดีจริงอ่ะหัวโลกอะ
แล้ว
ว่างดังอย่างดัง
มอสเจอผมป่ะ
ปืนก็สมัครเข้าแคมอะไรบอลนี่ครับปืนก็มีเลเซอร์เหมือนอาร์คเลยเนี่ยยิงกระสุนเท่าอาร์คเลยร้อยยี่สิบนัดไม่ค่อยดีนะ โอเคนะเล่นอ่ะกีดทำไมหนุ่มกีดทำไมหนุ่ม
Protection.
โอ้หน้าเด้งเลยกูปืนก็โอเคนะไม่ค่อยดีด
Headshot.
โอ้ตายอีกแล้วโอ้อ้วนอ้วนบานเลยชอบอย่างนี้ชอบอย่างนี้ชอบไม่ฝั่งกูฝั่งนั้นมันน้อยวะโอ้โหตายโอ้ไข่ดาวโหดว่ะปิดเสียงเกมก่อนแม่งเอ้ยเอ้ยเอ้ยใจเย็นหนุ่มใจเย็นยิงไม่โดนยิงไม่โดนเลยโอ้เหลาอ้วนอ้วนข้าขออ้วน
Headshot. Helmet protection.
โอ้ my god โอ้มีสามเราโคตรโหดเลยฝั่งนู้นอะ รู้เรื่องว่ะ นะครับเราอยู่แอบแอบเขาโหดเราสู้ไม่ได้
Headshot.
เอ้ย เอ้ยเอ้ยเอ้ยอย่ายิงกูยิงกู
Double kill.
อ่าอย่ายิงกู เอ้ย
Headshot.
โอ้สองดาวตายแล้ว เหรอโอ้สไนเขียว ไม่ใช่สไนเขียวเป็นสไนทอง
พี่มอส ของจริงตัวเนี้ยของจริง
ปืนนี้ก็คุมปืนง่ายอยู่นะเอาเรื่องอยู่
จะรอ
ไม่มีปืนเล่นเลย
แอบแอบแอบ อยู่ไหนนุ่ม
เติมเลย
เติมเติมหนึ่ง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  มีแต่ปืนเกียร์วันนะพี่มอส
โอ้ ตกไม่ขึ้นว่ะ
ห้อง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 แปดสิบห้องแปดสิบ
จบเลย จบเลยตายแกกู มาดี ไอ้ผอมไอ้ผอม
เอายังหนึ่งแปดสิบห้องแปดสิบ
โอ้ ตายแก
กำลัง
เฮ้ยมีซองยี่แปดว่ะ
อาร์ PB ดับเบิล ยู ซี สองพันสิบเจ็ดไม่สวยเลย
ไม่ได้
เขาเขาเขาได้เขาแจกได้กันแล้วทำไมกูยังไม่ได้วะ แม่ง เกมลำเอียง ทำไมไอดีเทพๆอย่างกูไม่ได้ฮะ ไม่ใช่ไอดีเทพเลยดิฝีมือเทพด้วยเออ ใช่ไหม
โคตรไก่
เออ
พี่มอสเก็บตังค์สักหมื่นสองพี่จะได้โอเอ
โอ้หน้าเด้ง
Double kill.
ดูดิปืนมันไม่ดีดเลยนะนิ่งนะ เอาเรื่อง แต่ต้องมีพื้นฐานการคุมปืนอาร์คมาหน่อย โอ
Headshot.
้ โอ
Chain killer.
้ โอ้ แต่ แต่ก็ถ้าปืนนี้มีย้อมสีอะไรมาเมื่อไหร่ผมว่าก็ เทียบเท่าอาร์คได้อยู่อะแต่มันให้ความรู้สึกคนละแบบเฉย เออเล่นอะ
ติดไง
นี่ไง
Headshot.
โอ้โห
Blue team win.
พี่มอสมายัง
ที่มีคนมีคนขึ้นต้นกระบองเพชรเลยเหรอวะ
มอส
เติมเติมหนึ่งอ่ะ
หนึ่งแปดสิบ
หนึ่งเต็มว่ะ
แล้วไหนไม่เต็มอ่ะ
สองสองก็เต็มละ
มาดิ สองก็เออสองได้มา
สองเต็ม
เอ้า
ได้ละ
เอ้า ห้องหกเก้าหกเก้า
จุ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 
มาตอนนี้เหรอ
ไมโครเวฟ
ไม่โกย
โอเคครับลองเล่นอีกรอบหนึ่งนะครับผม
เอ้ยมันเล่นมาหน่อยด้วยว่ะ กดดิกดดิ
เอ้ย
อืม
วัดกับสามดาว เอ้ยไอ้ลุมลุมลุมใจเย็นโห ลุมเหรอลุมเหรอหนุ่มลุมเหรอ
เด้ มีหน้ากากนะจ๊ะ
โอ้ my god ปอนไม่มาช่วยกูอ่ะอ๋อหัวโหลเข้าไม่ได้
ทำอะไร
ไม่รู้ว่ามีแต่ซองอ่ะแต่ผมจะเอาซองไปยิงหายิงไก่ก่อนตะโปเต็มเลยว่ะ
พี่
โปรเต็มเลยเซิร์ฟหนึ่งอะ
หน้ากากเต็มเลยโปจะโป
เต็มพี่ตัง
เต็มเลยเหรอ มาเดี๋ยวมาช่วยพี่ดิ
มาแล้ว
โอ้มึงไม่อาร์คอ่ะ กี่วันพี่มอส พี่มอส
โอ้ my god โอ้ my god
ตัวตัวตัว
กี่วันกี่วันอ่ะ
สองวัน
ใช่หรอ
ไอ้เหี้ยเฮ้ย อาร์ พี จี มาโอ้โอ้แย่
โอ้โห
ใช้ได้เลยเอาไม่ อาร์ พี จี ดิ นี่กำลังเล่นโปร
เอเคบอมพี่เอเคบอม
โอ้ เอ เค บอม โอ้ยิงไม่โดน
โปโปอ่ะพี่ตัง
เออเหี้ยโปรมาเล่นกูอีกกูอัดคลิปอีกแล้วสองรอบเลยโปรมา ไอ้สัส
มันรู้ว่ามันรู้ว่ามันรู้ป่าอัดคลิปว่ามันเลยมาเลย
โคตรโหดเลยพี่โป
ไอ้เหี้ย นี่มันวันอะไรวะวันพฤหัสใช่ไหม
มันไม่ไปเรียนกันอ่ะ
เออไม่ไปเรียนเหรอวะ
โดดโดดเรียนเปล่า
เออหรือว่าโรงเรียนมันยังไม่เปิดเหมือนกูอีกอะ
ยี่โกงไอ้มอส
เฮ้ยบางโรงเรียนก็เลิกเลยนะพี่
อุ้ย
นี่กี่โมงอะ
ตลก
บ่ายสาม
โคตรลาวเลย
โรงเรียนเปิดปิดปิดแล้วเหรอเลิกแล้วเหรอโอ้ยไวเนาะบ่ายสามครึ่ง
เลยแล้ว
ยอดโอ้
เว้ยเหอะโป
เม็ดเดียวไอ้สัตว์ซองตึม
เว้ย เหี้ยกูเริ่มหงุดหงิดกับเกมนี้ละ
คามโลกครั้งที่สองเลยพี่
เหี้ย
คามโลกครั้งที่สอง
โอเคครับก็ฝากกดไลค์กดติดตามกันด้วยนะผม แล้วก็ เอาไงอีกดีอะเว้ยหงุดหงิดกับเกมนี้ละ บ๊ายบายไปแล้วเกมหัว